สบายดีมินิสาพ,พี่น้องมาเห็ดพัดเพชดลิ้นงวสสำหรับสูดหนะ้าที่เห็ดทรมาตามมาสมกันบ้างเลยขั้นตอนที่หนึ่งหากะสิตม้มอันลิ้นก่อนเนาะลิ้นงัวเนี่ยค่อยใส่อันอันหนึ่งเด้อประมาณ2กิโลเนี่แหละลิ้นงัวเนี่ยค่อยแช่น้ำเกลือกับน้ำส้มใส่สูป่าไว้สมองหนึ่งแล้วพี่น้องมาจึงบอกขาวใส่หัวซิงไข่ลงไปใบขี้หู้วกะขิงก่อนเขาจะไปพัดเขาชิต้มแบบนี้ก่อนพี่นต้มให้ลิ้นงัวมันสุกกันนะ พอจะต้มในมอด้านความฮอนนี่ต้มประมาณ45้านาทีเลยว่าแล้วแต่ผู้มักหยาบอ่อนเนะาะถ้าว่าเขาต้มโมธรรมดากะสิเป็นส้มองผมละพี่น้องเพราะว่าลิ้นงวมันจะหยาบได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กลับมาเบิ่งนกันอีกเนาะในเมื่อเขาทาไหลิ้นเขามันสุกแล้วก็สมาเตรียมผักเนาะเตรียมผัก,เต,กเตรียมมันพริกแกงอันนี้ก็สิแมนน่น้ำนำลาลาเด้อใส่เกลือลงไปประมาณช่องบวงกาแฟไทยผิปผัใส่มะเขือ มะเขือนะคะก็เลือกเอามะเขืออ่อนเนาะภาเพิ่้เฮ็ดสามต้นแบบนี้มะเขือนี่ค่อยใส่ซีนุ่ยเด้อเส้น้ำเกลือปลาไว้แบบนี้มะเขือเขามันจึงพอดำถ้าพี่น้องคนใดอยากใส่มะแข่งก็ใส่ได้เนาะขั้นต้นต่อไปค่ะก็จะมาตำเครื่องแกงเนาะใส่ขาลงไปเจ็ดกลมหัวซิงไก่สองหัว มเผ็ดแห้งประมาณสิบใบหน่วยมักเผ็ดก็เพิ่มเลยเนาะบ่ามักก็ลดเอาใส่เกลือลงไปนึ่บวงกาแีบนหักกรนะิต่ำเนาะในมอเข้าต่ำมุนละเอียดดีเลยปีนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมในแสนเจ็ดเปดิ่มเน้ะหอมบวัวแดงในใส่ทรงหัว แต่ก็ตัมให้มันมุนละเอียดเข้ากันเนาะเนี่ยประมาณนี้ถือว่าได้ละอันนี้ก็ซีเมนต์กระชายเนาะใส่สามเนแบบนี้ทาวาบ่มักก็บ่ตองใส่เนาะใส่ลงไปมันกส็สีหอมหรือว่าที่ใส่คาแทนได้เนาะทาวาฮาบ่มีอันกระชายนะอันนี้ก็ซีเมนต์หมักเพชรอ่อนเนาะมักเพชรหวานเนาะใส่ประมาณสีนวยมักหลายก็ใส่หลเนาะ สีแดงนี่ก็ใส่อันซงหน่อยใบคีูู้เนี่กับปะปานเ็ดแปดใบเนาะที่ก,กลางแบบนี้พี่เนาะอันนี้ก็เสมนพริกไทยอ่อนที่ห่าอันใส่ทุ่งแล้วก็ใส่น้ำแล้วเอาไว้ในตู้ใส่แข็งเห็น่พี่เนาะมันก็สิ่เขียวงามแบบนี้ตลอดมันจะบดดำนะลองไปเห็ดบังเด้เนี่ยเวลาเ่าเสียเอาไป เห็ดกินเขาก็ไปชซให้มันนั้นละลายเนาะถ้าว่าเขาเอาไว้แบบใส่ท่งแล้วก็เ,เข้าในตู้แชแข็งเลยมันกะสีดำเนาะถ้าว่าเขาบ่ใส่น้ำนะพี่นเนาะเอาออกจากน้ำแข็งเห็นบ่พริกไทยมันยังเขียวงามแบบนี้เดี๋ยวเขาก็สีด้พริกไทยแบบนี้ยังสดยังเขียวยัางงามเนาะ้าเครื่องแบบนี้ สี่สิบห้านาทีผ่านไปเห็นหบ่ะลิ้นทำม,มันกะกำลังพอดีพี่น้องกำลังซุกบวเปื่อยลายแล้วกะสิบ,บ่หนหยาบลายนะ่ดี๋นวไปหาเกาขึ้นเลยเนี่ยเดียวกะจะเอาอันตัวนี้ออกเนาะโอ้ยฮอนพี่น้องเห็นบ่ะมันกะจะเอาออกง่ายแบบนี้เรียบร้อยเดี๋วยวนกะจะซอยเนาะแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้เนะ อนอเหตุต้นใหญ่ต้นหน่อยก็แล้วแต่เนาะเป็นทีงก็สิเริ่มผัดเลยเนาะตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ํามันลงไปประมาณซองบวงในเมื่อน้ํามันมันหอนแล้วก็ใส่อันเครื่องแถาตำไว้เมื่อกี้ลงไปเราจะผัดให้อันพริกแกงมันหอมก่อนจาจึัเอาอันลิ่นลงไปผัดเนาะเดี๋ยวเมื่อเขาผัดพริกแกงมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วเป็นที่ก็ใส่ลิ้นลงไปเนาะก็ผัดให้มันเข่าเค่องทงกัน ในเมื่อเขาพาัดไปประมาณหานาทีแล้วเป็นทาฮเกษสิเอาอน้ำลงไปน้ำนี่ใส่เครื่องจอกเด้อแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้แบบนี้3นาทีจนทันจึงก,กลับมาเบิ่งกันอีก3ามนาทีผ่านไปแล้วเป็นฮากษสิมารปรุงรสชาตเลยใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งบวงกาแฟบะหมักกับะตองใส่เนาะน้ำปลาสองบวง น้ำมันหอยทรงบวงโอ้ยหอมพริกแกงพี่น้องวันนี้ก็ใส่มะเขืองลงไปคนให้อันมักเขื่อมันจมนะพี่น้องมันจึงบดดำ ใส่กระชายลงไปพริกไทยอ่อนใส่มักเพชรใส่ขี้หูดคนแบบนี้พัดไปประมาณนะสาสีนาทีนะ่ะให้อันมะเขือให้อันผักมันสุกน้อยนึงนะอ๋พี่น้องหอมผักมันเริ่มสุกแล้วเป็นนี่หัก็ใส่แป้งหนวลงไป แป้งนวลเนี่ยมักลายใส่ลายบ่มักก็บบวกลสิใส่พุงอันพุงรถก็ได้เนาะหรือว่าใส่พุงขนอก็ได้แป้งนวลเนี่ยใส่อันนึ่งบวงกาแฟปรุงเอาด้วยรสสารหมักแบบใดก็จัดไปเนาะืึออกเพ็ดเหนัวสุดท้ายกระแสนบัวพาเมนี่บัวพาค่อยมีน้อยเดียวนะใส่พอมันหอมหรือว่าสิใส่ผักใบกะเพราก็ได้เนาะ เดืบร้อยพี่น้องผัดลิ้นเขาต่แส่บบ่ผัดลิ้นงวรสชาติในเพชนัวได้ใจลองไปเห็ดบังเดอพี่น้องแซ็บๆกินกับแก้มแล้วว่ากินกับข้าวเจ้าก็ได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทำมากกดไลค์ถึงแจกกกดแชร์ให้เด้อสมัยเลยบ๊ายบาย